สวัสดีค่ะ พบกับช่องนุงหนิง เค เจ Channel นะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาหาดวอนบางแสนนะคะ ซึ่งมากินไอศครีมที่น่ารักที่สุดเลยนะคะ รู้สึกตะมุตะมิแบบมีกิมมิคเป็นคุกกี้รูป น่ารักน่ารักนะคะ เราไปดูกันว่าร้านอะไรนะคะ นี่เลยค่ะ ไอศครีมนะคะ ไม่ใช่ไอศครีม ไอศครีม เป็นไอศครีมที่อยู่ใกล้ทะเลนั่นเองนะคะ อันดับแรกเราก็มาสั่งเมนูตรงเคาน์เตอร์นะคะ และก็จ่ายเงิน และนี่ก็เป็นด้านนอกของทางร้านเขานะคะ ที่จ่ายเงินอยู่ด้านนอกนะคะ เพื่อนๆ ไอเราก็คิดว่าจะมีแอร์เนาะ พอเข้าไปข้างในนะคะ ปรากฏว่า เป็น feel เหมือน ลานแบบนี้กันเลย ใกล้ๆกับทะเล เห็นทะเลไหมคะเพื่อนๆ วันนี้เป็นตอนช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ก็รถจะเยอะนิดนึง ถ้าเป็นวันธรรมดาน่าจะโล่งๆ พอเข้ามาในร้านแล้วนะคะ ก็จะเป็นร้าน feel แบบนี้ไม่มีแอร์นะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าใครอยากได้ร้านไอศครีมมีแอร์ก็อาจจะ เสียใจนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น feel แบบนั่งกินไอศครีม ชมวิวทะเลไป ฟินฟิน feel สบายๆนะคะ เรามาได้ไอศครีมกันแล้วนะคะ นี่ก็คือไอศครีมน้องกระต่ายนะคะ กับ น้องไอศครีมอาหารเช้า น่ารักมากๆเลย น้องกระต่ายก็ตะมุตะมิมากๆเลยนะคะ ก็จะมีทั้งขา มีมือ แล้วก็มีหน้าน้องกระต่าย เป็นบลูเบอร์รี่ชีสเค้กนะคะ เป็นไอศครีมข้างในเนาะ และอีกจานอีกถ้วยหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่อีกจาน อีกถ้วยหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น เซตอาหารเช้าไอศครีมนะคะ ก็จะเป็น มีไข่ดาว มีขนมปัง และมี แฮมด้วยนั่น นี่บอกอีกครั้งหนึ่งว่าชื่อร้าน ไอศครีมนะคะ อยู่ที่หาดวอนนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าใครมาเที่ยวบางแสน มาหาดวอนนะคะ ก็อย่าลืมแวะมา ถ่ายรูปกับน้องกระต่าย จริงๆมีน้องหมีด้วยนะ แล้วก็มีน้องแมวด้วย แต่วันนี้เลือกน้องกระต่ายกับเซต ของอาหารเช้านะคะ อันนี้เราก็เอาไข่ดาวจิ้มจิ้ม ชาเขียวนะคะ ไอศครีมชาเขียว จิ้มจิ้มจิ้มไป แล้วเราจะกินไข่ดาวกันแล้วนะคะเพื่อนๆ เอ๊ะ ไข่ดาวรสชาติจะเป็นยังไงนะ น่ารักไหมคะ น่ารักมากๆเลย ขนมปังก็น่ารัก อันนี้ก็จะเป็นอ่าแฮมนะคะ อันนี้ปรากฏว่าหัวน้องกระต่ายหายไปแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยว หาดวอน บางแสน มากินไอศกรีมกันนะคะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุงหนิง เค เจ Channel ไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตาม และหวังว่าเราจะไปเที่ยวไปกินด้วยกันแบบนี้ยาวๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนคนไหนชอบแบบไหนอยากให้ไปที่ไหนนะคะ ในบางแสนนะคะ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะ ถ้าหากว่ามีโอกาสมีเวลาไปจะไปรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะ สุดท้ายนี้ก็จากกันไปด้วยเลิฟๆนะคะ บ๊ายบาย